เติมเปิด บ้านใหม่ นะครับเมื่อนี้เป็นการ บวชหลานบวชนาค จตุรมิตรชวนรักษาสัตย์ นักเที่ยว เมื่อกี้นี้เขาก็เคาะมา เป็นตาเขา คล้องพวงมาลัยไป พี่น้องครับเมื่อนานี่มีงานนึงได้ เป็นการบวชหลานอีกนะครับ คือ นาคซื้อนาคคุณรู้แบบนี้ ผู้ซื้อเล่นนะครับนาคเกม
แต่ที่นั่งอยู่นี้นะฮะไม่ใช่ใครอื่นนะนายกอบต.
เป็นลูกชายของ นายอเนกผิวเพชรหรือว่าพี่ป๋อง
บ้านนี้นะครับนะ นี่
นะครับ
นายกอบต.บ้านป่าแดงเหนือนี่นะครับ
ที่เขาก็บวชที่ในศาลาเลย
เอ้ยนายตำบลหนองพยอมขอโทษทีขออภัย
เมื่อนานี่บ่าย 3 โกนหัวนาค
ตำบลหนองพยอมนะครับ
แล้วก็กินบุฟเฟ่ไปจนข้ามปีกูละ ตอนเช้าก็อยู่ใน
<laughs> เราส่งกันแล้วกันนะครับในช้าๆกันอีกสักสองเพลงก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการนะครับผม
ผลงานเพลงตามใจอาจารย์นักดนตรี
ครับผมกับน้อง
โอ้แขก
อูมามิเรียกอะไรนะอาชิโนโมโตะโอ้โหฉายาเขา น่าไปทำอาหารแล้วเกิน
ให้เธอลองมาเป็นให้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่เธอได้เดินมันท้าทายจบเพลงนี้มันก็ดีเหมือนกันต้องกลับไปหา คนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไปเจ็บนิดเดียว
เขาเรียกกันว่าเจ๊หมวยเล็กจริงๆเป็นพี่ชาย พ่อนาควันนี้นะครับ นะพี่ชายพ่อนาควันนี้ฮะ มาชมหน่อยนะครับมาชม บรรยากาศนิดนึงครับนะ ญาติพี่น้องที่เชิญมาร่วมงานบุญงานกุศลนะครับนะฮะ อ้าวผู้ใดนะ ฮะ ไม่ มันคือรู้จักกันแท้ง อ้าว โอ้ยยายกันทั้งนั้นเนี่ยเพราะว่าพี่น้องกันกันขับบอกไม่ใช่พี่น้องกันไม่เชิญมาหรอก เอ้าแล้ว มาคนเดียวดิ เขาหูแล้วแต่ว่าอีกคนนึงเด้อ แฟนบอกมาดิ ไม่ คือบอกให้เพิ่นมา ฮะ <laughs> อ้าวเสียงดนตรีเริ่มขึ้นยังไม่ทันได้อะไรเลยครับเริ่มมีปฏิกิริยาสำหรับ คนชอบ เต้นชอบรำนะครับนะ โอ้ก็อปปลนะครับประจำอำเภอตะพานหินพิจิตรโอ้เขาก็มาร่วมงานช่วยงานนะครับนะ โอ้ยยังไม่ทันได้แห่นาคเลยเริ่มไปปฏิกิริยาแล้วครับนะ ตอนนี้นักรำนักฟ้อนชอบ ภาษาไทยเขาชอบมวนเอ้ยขอโทษขออภัยครับ <laughs> เขาชอบมวนชอบรำครับ ตอนนี้เริ่มมีปฏิกิริยาแล้วครับนะฮะ ครับสวัสดีครับวันนี้วันแรม14ค่ำนะครับ เดือนอ้ายเดือนหนึ่งนะครับปีมะโรงนะครับผมมาร่วมงานบวชนะครับลูกชายคุณพรสวรรค์บ้านป่าแดงเหนือนะครับนะนี่ในบรรยากาศของงานเลี้ยงอยู่นะครับขณะนี้นะครับ ปีมะโรงนะครับวันที่29เดือนธันวาคม
ในตอน 4
2567นะครับ
ครับ
เป็นวัน
การเป็นบุญใหญ่ในชีวิต
ส่งท้ายปีเก่าแล้วครับต้อนรับปีใหม่
เมื่อคิดบวช
แล้วก็มาร่วมงานบุญงานกุศลอันเป็นสิริมงคลนะครับ
จงสำรวจกายใจให้เหมาะสมจงตั้งจิตคิดตาม
นี่ฮะบริเวณงานเลี้ยงนะครับ
จึงได้สมบุญใหญ่ในวันนี้
เดี๋ยวสักครู่พอจบงานเลี้ยงก็จะไปอุปสมบทที่วัดนะครับนะ
ครับก็ต้องขอสวัสดีครับสำหรับบรรดาญาติพี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับที่ได้
วัดป่าแดงเหนือนะครับ
มาร่วมอนุโมทนาบุญในการเลี้ยงสำหรับในวันนี้นะครับ
โอ้
ก็อย่าลืมนะครับร่วมกันแห่นะ
นี่ก็บริเวณตรงโต๊ะจีนนะครับนะ
แม้ว่าท่านไม่มีนะครับก็เป็นบันไดได้ร่วมแห่นาคด้วยกันในก็ได้นะครับ
มีผู้ชมมาชม มา ร่วมงานมางานมงคลกันวันนี้จำนวนมากมายนะครับ
แล้วเดี๋ยวในช่วงเวลา 10 โมงครึ่งนี้จะมีพิธีเจริญพุทธมนต์
โอ้นี่อดีตกำนันนะครับอดีตกำนัน ตำบลหนองพระยอมนะครับนะ
ถวายน้ำขึ้นบ้านใหม่
โอ
หลัง้จากที่เจริญพุทธมนต์แล้วก็
นี่ครับโอ้แต่มีคน แขกเหลือผู้มีเกียรติมาร่วมงานจำนวนมากเลยครับนะ
จะ ที่เรียบร้อยต่อจากนั้น
ฮะมาร่วมงานจำนวนมากเลยนะครับ
เราก็จะได้เริ่มจัดขบวนนะครับวันนี้เพราะว่า
โอ้คุณมีพรสวรรค์คุณ
วงดนตรีของปีชาติ
พรกัญญารู้จักคนเยอะแยะนะครับบ้านป่าแดงเหนือ
สิทธิ์บ้านหนองพงนะครับ แต่ก็จะมาถึงบ้านงานกันประมาณสัก
ก็แกเป็นลูกป้ากลมนะครับลูกป้ากลม
5 โมงนะ
นะฮะ ลูกปากลมก็เป็นหลานปู่บุญธรรมพุทธธรรมโมก็หลานปู่ผมนี่แหละครับนะ
ประมาณนั้นนะ ครับ ฉะนั้นบรรดาญาติพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่ได้เกียรติมาร่วม
หลานปู่ผมนี่แหละครับ
อนุโมทนาบุญสำหรับในวันนี้หากแม้ว่ายังไม่รีบกลับเนาะเดี๋ยวอยู่ร่วม
เขาจัดงานสวยงามนะครับ
แห่นาคด้วยกันนะครับในช่วงตอนบ่ายนะทานกันไปเรื่อยๆเนาะไม่ต้องรีบร้อน
จัดงานอย่างสวยงามเลยครับนะฮะ ดูก็ทำรูปสวยงาม
เพราะว่าเวลาเราก็เรียกว่าทางเจ้าภาพกำหนดเอาไว้
เดี๋ยววันนี้งานบุญงานกุศลเดี๋ยวผมจะไปแห่นาคไป รำวงรอบวัด
เรียกว่ากำหนดเวลาไว้พอดีทีเดียวเนาะหลังจากที่มีพิธีปรงผมนาคแล้วก็เป็นการเทศสอนนาคเทศสอนนาคเสร็จก็ทานเลี้ยงพอดีเลยนะไม่จุระหกไม่พร้อมกันนะเรียกว่าตอนนี้ท่านทานไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องรีบนะ
รอบพระอุโบสถนำหน้านาคเขาเรียกว่ามวลหน้านาคครับนะฮะ
ไม่ต้องรีบ
โอ้บรรยากาศ ก็เริ่มจะไป แห่นาคไปอุปสมบทแล้วนะครับเพราะว่างานเลี้ยงก็เริ่มจะโรยลาเลิกลาแล้วนะครับนะ แต่เสียงบรรยากาศเพลงนะครับ ใจนางเหมือนดังทางรถ เจอผู้หญิงลวนเล ทางรถเมล์จะไปถ่ายเท ฟังเพลงแล้วผมอยากจะไปเต้นนะครับ ลำหน้านาคนะครับผมชอบมวนนะครับนะ ลำมวนแล้วไม่พอนะชอบเพราะว่าได้บุญได้กุศลด้วยแล้วก็วันนี้วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับวันที่ 29 เดือนธันวาคม 2567 วันอาทิตย์นะครับนะ
ครับ ขณะนี้ รถวงดนตรีมาถึงอย่างบ้านเจ้าภาพ
โอ้โห มาเรื่องแล้วครับนะนี่
มังวิชาจรณสัมปันนังมหันตังวิ
ครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ ทำบุญ ถวายเพลพระนะครับ
ชาจรณสัมปันนังพุทธังวันทามะโกตมันติยันตุนิมิตตังอวมัง
เป็นงานมงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
มนาโปสกุณาสสะโสปาปะกะโหโตสุปินัง
ขึ้นบ้านใหม่ บวชลูก นะครับโอ้โห
อกันตังพุทธาสเมนตุยันตุนิมิตังอวมังการัญจโยจามานาโปสกุณา ปาปะกะโหตุสุปินังอากันตังธัมมา นาวีนาสเมนตุยันตุนิมิตังอวมังการัญจโย โปสกุณาสสะโสปาปะกะโหตุสุปินัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุสักกตวะพุทธรัตนังวรังหิตังเทวมนุสสานังโพธสักกัต
นี่คือพิธี
วะธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหูปสมานัง
ทำบุญ ถวายเพลพระนะครับ ก่อนที่จะ แห่นาคไปอุปสมบทนะครับณพัทธสีมาวัด
เทนะโสติมานาชันตุปัทวาสัพเพ
ป่าแดงเหนือนะครับ
ตุเตสักกัตตวาสังกรตนังโอสถังโอตมังวรังอาหุเนยังตา คเตเจนะโสทินานาจันตุปัทวาสัพเพโรกาโวปัสเมนตุเตอิติปิโสภควา สัมพุทโธวิชาจรณสัมปัน ตโรปุริสธรรมสารติสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติจยา
เอาเสียจะไปไหน
ทิ
เอาไม่บวชพระด้วยกันก่อนเลย
เตสีเตปตวิโสกะเรยะ
เอาไม่เป็นไรเราร่วมบุญร่วมกุศลเขาแล้วโอเค
นัง
อ้าวโชคดีนะ
อาคาปะโต
อ้าวเสีย
ติตุนา
ปลอดภัยนะ แม่เดินทางไปส่งรถจันทร์โอ้โห มาจิตศรัทธามาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ
ธรรมจาริสุ
เอาซองนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลกับ
นังกายกัมมังวาจา
พ่อนาคแม่นาควันนี้นะฮะโอ้ดีมากครับ
ทินังปะทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทาทิ
นี่คือพิธีเลี้ยงเพลนะครับเลี้ยงเพลพระเพราะว่าวันนี้ทำพิธีสองอย่าง
นิปัตต วารดาพันตัดเถ
พิธีแรกคือทำบุญขึ้นบ้านใหม่หลังนี้ด้วยครับ
ปะ เตภวตุสัพ
โอ้ยบ้านสร้างด้วยสวยงามนะครับโอ้สวยงามมากนะครับนะโอ้ยเป็นมีสง่าราศีนะครับ
ทานุภาเวนะ
นะฮะบ้านสวยบ้านงาม คำคูณนะฮะเจ้าภาพเจ้าของ
ทาโสเสียภ วันตุเต
นะฮะอยู่เย็นเป็นสุขนะครับทั้งครอบครัว
ขลังราคันตุสัพเทว
นะ โอ้โหนี่ฮะดูบรรยากาศ บ้านเขานะครับนะ
ตาสัพพ
โอ้โหสวยงามมากมากมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองโอ้โหวันนี้ดูครับ
มา นุภาเว ภวันตุเต
เขาจัดพิธีด้วยแรงศรัทธาอันแรงกล้านะครับดูฮะ
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท
ดูการจัดพิธีนะครับนะฮะ โอ้โห
วานุ
สวยมาก
ภาเว
สวยมากๆนะครับ
นะสัทธาโสทีภวัน
อยากสิลืมทุกเรื่องที่ผ่านที่ทำให้ใจมันปวดร้าว
เวลา 11:24 นาทีนะครับขณะนี้
จนมาพอเจ้าคนไข้เจ้าผู้งามโอ้ยปานแต่ไอ้คนแอบได้จากว่าซอยสุขใจที่เพพัง
พระภิกษุสงฆ์กำลังฉันภัตตาหารเพลนะครับ
ลาพนางคนไข้ สิเป็นไปได้บ่คันไอายสิขอไปเคียงกายคันเจ้าบ่มีไผ
โอ้
คันได้นางมาเคียงข้างสิขอหักนางไปจนแก่โปรดรับใจเอาไว้แน่ไปดูแลแน่เด้อครับ
ต้นฉัตรนะครับ ต้นฉัตรมงคลนะครับ 9ฉัตรนะครับนะนี่ฮะ
ยามหนาวไอ้กาสิกอดยามนอนไอ้กาสิหอม
ก็คืองาน บุญวันนี้นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
ครับสำหรับ ญาตินะที่จะทานข้าวตอนเพลนะครับทานได้เลยนะครับ
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่
เข้าไปในครัวเลยทานได้เลยนะหรือว่าท่านจะทานโต๊ะจีนก็สุดแท้แต่ก็แล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้5
บวช พระ ลูกชายเจ้าของบ้านนะครับ
โมงกว่าแล้วเดี๋ยว
ครับขณะนี้เวลา5 โมงกว่านะครับ ใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับกำหนดการจะแห่นาคไปอุปสมบท นะครับ ระหว่างนี้กำลังวอร์มนะครับมีนักเต้นนัก ชอบรำชอบ
เสียงแม่แต่วงละแข้งมองกองยาวผ่านหน้าบ้านเราเลยอดมองไม่ได้เจ้าบ่าวก็ถือขันหมากมาเสียงใครทักว่าแฟนเก่าใคร
มวนก็ เริ่มไป มีปฏิกิริยากับ หน้า เวที หมอแคนนะครับดนตรี
ช่างมันเถิดอะไรจะเกิดแล้วก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้ยินทาใครแต่แปลกใจที่ไม่มาบ้านเรา
ใกล้จะแห่นาคเป็นอุปสมบทแล้วนะครับ ใกล้เวลาที่จะร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ
การเป็นระบบสำหรับของนะครับ ก็ขอเรียนเชิญเลยนะเราต้องเตรียมก่อนเราต้องเตรียม
นี่
ไปพี่น้องก็ไป
ญาติ พี่ชายพ่อนาคนะครับคุณหมวยเล็ก
นะ เตรียมมาเลยนะขอ
ที่รู้จักกันคือหมวยเล็กนะครับบ้านป่าแดง
นะแผ่นที่สองก็เตรียมมาเลยนะครับ จะได้ต่อเป็นขบวนเลยนะครับ เตรียมเลยเตรียมเก้าอี้ขึ้นไปเลยไปไหนจะบรรทุกนาคนะครับ เตรียมนะครับโยมแม่ก็พกผ้าสบายโยมพ่อก็สบาย
นักเต้น หน้าวงนะครับหน้านาค
โยมแม่ก็ นะ ไปคันเดียวนะโยมพ่อโยมแม่นาค
ไม่รู้ว่าจะไปถึงวัดหรือเปล่าเพราะว่า
ไปทางไหนก็ได้
เริ่มงานก่อนเขาเลยนะครับ เริ่มงานก่อนเขาเลย
ไม่ต้องตรวจแป๊บเดียวนะของเรา
ดนตรีกระมวลขนาด คณะนี้ไม่ธรรมดาครับเคยเจอกันมาแล้วนะ เต้นสุดมันเลยนะครับคณะเนี้ย
ไม่เตรียมมันก็เลื่อน
เดี๋ยวไม่เชื่อคอยชมนะครับ
ไปเรื่อยนะครับ เรียนเลยครับถ้าพร้อมแล้วลุกถึงไหนนะครับจะได้เตรียมลุกไปนะ เครื่องประดับบูชาต่างๆเนี่ย ไปไทยธรรมนั้นนี่ก็ นะครับ